เกมต่อมานะครับเป็นเกม Genshin Impact นะครับที่เราจะเล่น Setting นะครับปรับเป็นสูงสุดหมดเลยนะมาดู Setting กันก่อนนะครับนี่ครับปรับเป็นสูงสุดนะครับแล้วก็เลือกเป็น 60 เฟรม ปึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็เปิด Bypass Charge นะครับเช็คดูว่าเปิดหรือยังนะนี่อันนี้โอเคครับ Bypass Charge เรียบร้อยนะเป็นโหมดประสิทธิภาพนะครับก็เรียบร้อยเช่นกันมา ตอนนี้อุณหภูมินะครับ60นะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณ31นะครับ อุณหภูมิ CPU ก็60 องศานะครับ มาเดี๋ยวขอ test ว่ามันร้อนแค่ไหนนะครับบนหน้าจอนะ ก็31นะครับ นี่31 32นะครับก็ตรงกับอุณหภูมิที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับที่เป็นอุณหภูมิแบตนะ มาครับ60 เฟรมนะครับอันนี้ปรับสุดนะอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ แล้วก็อัดหน้าจอเนี่ยผมอัดเป็นแบบ120 เฟรมด้วยนะครับแต่ว่ามันก็เกมรันได้ที่60นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นแค่60นะเฟรมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่เวลาสะบัดนี่ก็มี54 เฟรมนะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราไปทะเลทรายเลยแล้วกันนะมา ตรงนี้ใช่ไหมที่กินสเปคนะครับมาครับ โอเคครับตอนนี้วาร์ปมาเรียบร้อยนะครับนี่ ดูทะเลทรายก็60 เฟรมนะครับ ตอนนี้ความร้อนที่สัมผัสได้ยังไม่มานะ ยังไม่ค่อยร้อนนะครับยังเย็นๆอยู่ นี่ เลยลื่นแบบ ลื่นมาก
This isn't good.
ดูเฟรมที่ทำได้นะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ใครจะซื้อไปเล่นเกมเนี่ยจัดได้เลยนะ ไอ้ตัวนี้มันตียังไง
Witness the power of Guhua.
ไม่โดนด้วย นี่ไง เรียบร้อย อันนี้ล่ะ นี่คืออะไรอ่ะ มันขยับได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะ หรือต้องกดอันนี้ นี่ คืออะไร มันคือโกเลมใช่ไหมนี่ครับกดเรียกไปแล้วนะครับมันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่เห็นออกมาเลย โอเคงั้นไปดีกว่านะ ปึ๊บอ่านมาแม่ยังไม่ออกมานะครับ ดูดิเล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองสัก30 นาทีนะครับอาจจะไม่ถึง1ชั่วโมงนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมัน กินสเปคนะครับในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่เท่า Warzone นะครับ
Access denied.
กด skill ไป
Let's light it up!
ดูดิ
This is long overdue.
ลื่นแบบ ลื่นมากนะครับ Baby Frame นะ
No touching.
อันนี้เมื่อกี้มี 50 เฟรมนะครับ เดี๋ยวลองไปดู FPS เฉลี่ยดูนะครับว่าท้ายเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองสัก30 นาทีดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อุ้ยเป็นไรอะ ซูมออกแล้วไหมเนี่ย มันใกล้จัง โอเคครับ เราเปลี่ยนที่ดีกว่านะ เรามา ตรงนี้บ้างนะครับ นี่ตอนวาร์ปตอนอะไรเนี่ย ก็โหลดฉากเร็วดีนะครับ ดูมาแล้ว
The air is just right.
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเราปรับให้มันเป็นมุมมองกว้างได้อีกหรือเปล่านะ ตั้งยังไงอะ ปุ่มบังคับ สัมผัสจอ ความไว มีไหม ความกว้างนะ
Work this early?
นี่หรือเปล่าเนี่ยดูมันดูไกล ขึ้นแล้วนะ
There is still a lot left to do.
ผมลองตั้งดูนะครับ ไม่รู้ว่า น่าจะได้นะ เนี่ยมันไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยสวยมากนะครับ ดู โอ้โห แบบ ดูดิ ดูหมอก ดูควันนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลงไปใส่ตัวพวกนี้นะ กดไปอย่างนี้จะตายไหม โอ้ นี่ครับ มีเมื่อกี้มี 45 เฟรมนะครับ ลงมาแล้วเฟรมเริ่มลงแล้วนะ 43 นะครับ กด skill ไปอีก โอ้ยโอ้ย เป็นไง อุ้ย นี่อุ้ย โอ้เกือบตาย
Born of ice and frost. Know my sword. Blaze over.
กด skill มั่วนะตอนนี้ เฟรมขึ้นมา 50 เหมือนเดิม อ้าว กดอะไรอ่ะ มันเฉยเลย
Rain cutter.
มาแล้วครับคิวอุ้ย นี่เดี๋ยวผมจะลองไปหา dungeon ลงดูนะครับเห็นว่ามันต้องลง dungeon นะ ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับเกมนี้ เดี๋ยวจะลอง กดมั่วๆดูนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะถ้าใช่ก็ คอมเมนต์มาว่าใช่หน่อยนะครับ มา เราจะไปที่ ไปยังไงอะ dungeon โอเค นี่แสดงเฉพาะ dungeon นะ เราก็ รอการค้นพบ เราต้องไปอันที่มันน่าจะอันนี้ไหม นี่ โอเค ลองกดดูนะครับ teleport ไป มาแล้ว ไม่รู้ว่านี้มัน โหดหรือเปล่านะ เปิดเข้ามานะครับ ความสำเร็จครั้งแรกเหมือนยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยโอ้เลเวลที่แนะนำ60โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่านะอ๋อโอเคเราไปตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะง่ายนะตรงนี้ ปึ๊บโอ้โห ทำไมมันเป็นสีม่วงๆเนี่ยมันน่าจะโหดนะไม่เอาดีกว่านะครับตอนนี้อุณหภูมิแบตนะครับ40นะแล้วก็ อุณหภูมิ CPU นะครับก็60นะครับเท่ากับ frame rate เลยนะ มา อันนี้เลเวลทีมที่แนะนำมาผมเอาเป็น38แล้วกันนะครับ ถ้าจับคู่ มันน่าจะเล่นกับคนอื่นนะอันนี้ เดี๋ยวลองกดดูนะครับว่าจะมี คนเล่นหรือเปล่านะมานะครับ ไม่รู้ว่านี้เรียกว่าอะไรนะเอาแล้วมันไม่ฮิวเลือดให้เลยเนี่ย คืออะไรยิงเหรอ เริ่ม
Healthy body, healthy mind.
โอ้เราต้องใช้ ธาตุไฟหรือเปล่าเนี่ย อันนี้น่าจะง่ายเกินไปหรือเปล่าดู เฮ้ย
Time to go.
ดูอุณหภูมิขึ้นมา74แล้วนะครับ
Everybody stand back! This is long overdue. No Touching.
เรียบร้อย จบแล้วเหรอ อ้าว จะออกใน 900 วินาทีนะครับ แล้วถ้าเราจะออกเลยต้องทำไงอะ วาร์ปได้เลยไหม น่าจะวาร์ปได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยความร้อนนะครับ ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มร้อนมือทางด้านซ้ายแล้วนะ โอเคครับ เราวาร์ปมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะฮิวเลือดก่อนนะครับ ฮิวนี่ ต้องกินผลไม้ใช่ไหม กดรับของนะครับ อุ้ย เหมือนจะสุ่มได้นะ มา เดี๋ยวสุ่มให้ดูนะครับ นี้ เก็บของก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ การอธิษฐานนะครับ นี่ ต้องสุ่มอันไหนดี เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ มา มันไม่ใช่สีม่วงนะ มันไม่ค่อยดีนะครับ เฮ้ย ดีไหมเนี่ย ได้กี่รอบเนี่ย น่าจะ3นะ เฮ้ย สีม่วง คืออะไรเนี่ยทุกคน โอ้ เป็นอาวุธนะ 4 ดาวนะครับ โอเค สีปกติ ไม่ได้ตัวละครบ้างเลยนะ โอเค สีปกติ นี่ เป็นธนูนะครับ
Your fate. Steady as stone.
จบไปแล้วนะครับ นี่ใช้เวลาไป กี่นาทีไม่รู้นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกล้องผมใกล้ดับแล้วนะครับ มาลองเล่นดูนะ ปึ๊บ ก็เดินเข้าไปครับ
I must leave no stone unturned.
โอ้ย
Leave it all to me. Time to clean up. Steady as stone.
The more, the merrier.
Know my sword! Let me weave you a verse.
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาตอนนี้ก็อัดไปทั้งหมด 27 นาทีนะครับ เมื่อกี้แพ้ในดันมานะ ก็ในดันเนี่ยอุณหภูมินะครับอยู่ประมาณ 80 องศานะครับ แล้วก็ FPS ก็ มีร่วงไป 40 บ้างนะครับ เป็นบางครั้งนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้หยุดไว้นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับอยู่หน้าจอเรียบร้อยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ Genshin Impact นะครับ 31 นาที 33 วิปึ๊บ นี่ครับ frame rate เนี่ย ดูดิ 60 แบบ แทบจะตรงเลยนะ ดูค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะ แล้วก็อันที่มันแบบลงไปข้างล่างเนี่ย คือตอนที่มัน เข้าหน้าโหลดฉากนะครับ ก็คือมันจะทำให้ FPS มันน้อยนะหน้านั้นนะ นี่ดู FPS เนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ 55 เฟรมเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีมากๆนะ แล้วก็อุณหภูมินะครับ มาเลื่อนดูนะครับ อุณหภูมินะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่อุณหภูมิก็ไป แตะ 80 นะครับ เป็นบางครั้งนะ แล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยช่วง 20 นาทีนะครับ ก็จะไปแบบ 80 เยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงเริ่มเกมเนี่ยก็จะอยู่ 75 ลงมา 60 ขึ้นไป 75 นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับอุณหภูมินะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับ Genshin Impact 30 นาทีนะครับ ผ่านเลยนะเครื่องนี้เล่นได้แบบสบายๆ หายห่วงนะครับ